สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ มากินข้าวอยู่ร้านพี่น้องจ้า เสียงรถเนี่ยจักหน่อย ตำแตง แม่ค้านี่ก็จักฝานแนวได้ ฝานแบบเป็นลูกเต๋าไหมโอ้ย หรือว่าย้ำแตงก็ไม่ฝานนะ มาจ้าพี่น้องจ้า เขาเศร้าเป็นเขาแรงเขาบายไปแล้ว
สวัสดีครับ
ยากเด้อ
ข้าวเช้าได้เนี่ย
เปิดร้านจัดร้าน
ข้าวเช้ากินเที่ยงครึ่ง
เปิดตลาดไม่มือเนี่ย จากนั้นก็เสียงเพลงคึกคืน
อ่า มาข้าวเหนียวเป็ด โอ้ข้าวติดมือ
อ่านคักไม่อ่านเลยเนาะ
เป็นยัง
อ่านย้ำ
เอา เอาเฮ็ดสมัยใหม่ไหม
เฮ็ดแบบเป็นลูกเต๋าพะนะ ปะเจ้าเอ้ยกินข้าวเด้อ
แซ่บแซ่บ
เปิดเขาทั้งคนฟังเดียวจ้ะ
นาน
ทั้งนี้เป็ด
ปิดเขาบ่ได้
อืม
เขาได้เขาได้ร้านนี้
แค่ยัง แค่ยังไปซื้อบงมองที่เรียงอ้อมพุ่น
เขาได้ร้านนี้ก็ได้แต่บ่มีนะติดเสือเนี่ย
ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องเนาะ เป็นบ่เนาะเนี่ยพาดเนี่ย
เห็น
โอ้ ทิชชู่เขาก็บ่มีว่ะในรถเด้
ไม่ได้ กินเราเขาเช็ดไปแบบ
อืม หมูบ่ตาย
เนี่ย
รถเอาความมาจอด ผัดแซ่บๆเจ้าก็มีตัว
อืม อืม
ครับบ่
ต้นแข็งยัง
เอากาแฟหรือเอาชาครับ
อืม
กาแฟหรือชา
ได้เลย
ชาเย็นแก้วหนึ่งพ่อค้า ชาเย็นแก้วเท่าไหร่จ้า
เอาทางเลยก็ได้ <laughs> นั่นเรามาผมบอก
แก้วหนึ่ง
แก้วเขาเอาถังถังเท่าไหร่แก้วเท่าไหร่
ถังเท่าไหร่
นะครับ
ถังจักบาท
ยี่สิบบาทครับ
ถังยี่สิบ
ใส่แก้วใส่ติ๊กไรครับ
ใช้จิกใช้จิก
ใช้ติ๊กก็ได้ครับ
ชาเย็นซาวพี่น้องถังบางไง เริ่มขายดีแล้วเด้มันที่เขา
ครั้งเดียวบ่ครับ
เจ้า มีนาเมษา จากน้อยกับสิสงกรานต์เนาะ
โอเลี้ยงนม โอเลี้ยงกาแฟ เย็น ชาดำเย็น ชานมเย็น
แม่น เขาคืออะไรแต่ หิวแล้ว เอาเขาหลายบัดนี้
นม ห่อเดี๋ยวแห้งเลย
เอาน้ำกินซอก
ครับผม
มีหลอดวะเนี่ย
นี่นี่ครับนี่ครับ
โอ้คือเฮ็ดดี
มื้ออื่นเขาเจ็บติ๊กกันบ่
เอาตีหอยไว้นี่บ่
เรื่องอื่นครับไว้ไม่ได้ก็ได้ครับ
ให้พี่น้องเบิ่ง ชาเย็น
ก็ ติ๊กหมดไงมายี่สิบบาทนะ
<coughs> ขายเสีย
เพราะว่าติ๊กมันบ่ให้เด้ เขาสิมาเจ็บเอามื้ออื่น เฮ็ดดีเลยล่ะ เอาติ๊กนี่ใส่เขาดีๆนะ
เออ แต่ว่าตรงนี้ผักขาวห่อ
ก็เอา แต่พูดจริงๆมันคือว่า มันตุลุยตุลุย
ตุยคืออะไรตุย
มันมือหนา
ดีนะ รถเริ่มทยอยมาพี่น้องจ้ะ มือแรกแหกมัน มันมันเด้อยายหนิงก็ได้ อืมปิดร้านสามทุ่ม นั่งได้ก็เว้นระยะ แต่ส่วนมากเขาเจ้าก็รู้นะพี่น้อง ซื้อๆแล้วก็ไป น้ำหยัง
โคลก
กินขนมเส้นบ่เยอะ ยกดำเลยเด้อพี่น้องจ๋า อืมมาแต่ไสอีก ฝั่งนี้มันจะติดถนน เป็นสี่แยกไฟแดงบ้านทาง
ตูด ดาก
ขึ้นไปก็สิเป็นมาบตาพุดระยอง ลงไปทางนี้ก็ สัตหีบ พัทยาไปพุ่นละชลบุรีไปพุ่น เย็นดีเนาะ จักอาทิตย์แล้วเนาะ <coughs> เข้ามาตั้งแต่วันที่สี่ สองอาทิตย์ตลาดปิด เพิ่งจะเปิดมาเนี่ย
ต้นไม้ตายห่าหมด <laughs> แดดแห้งเลย
ตายก็ตายซื่อนะ
ตายห่า
เอาวันน้ำมาหด ต้นหวานเศรษฐีเนาะ กำลังงาม หึ
เนี่ย
จังห้อยๆอยู่
ห้องจำจากแดด
บ่แม่นบูมหากระตักหาแล้วเขาออกมา
เสียง
หิวว่าสิกินอยู่ห้อง ไผโซกสิมาเนาะมื้อนี้
อ่ะอิ่มอืม ไม่พอเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวก่อน คงไว้แต่ อืม รอชิมข้าวเจ้ามันกับอันนี้เด้อ
อ้าวเนาะมันกินข้าวเหนียวแล้วที่มากินข้าวเจ้าอยู่
เห็นไหม เจ้าว่าแซ่บเนาะ
กินบ่หมดก็ว่าแล้วแม่
<coughs> บ่ล่ะ จะชิมข้าวเหนียวกันนะ อืม
เดี๋ยวมาเอาผสมกัน
อืม คนไทย ไทยหนองบัว โอ้พี่น้องเอ้ย มันหิวแฮง หิวแฮงกินเข้าไปมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันก็กินหลายบ่ได้ ถ้ากินข้าวนี่อย่าหิวแฮงพี่น้องฮอดเวลากินกินไปเรื่อยๆมันจะกินได้หลายเดะแม่นบ่ถ้าหิวๆนี่กินนี่เออขอบคุณพี่น้องจ๋าไปไสมาไสอยู่หม้องใดก็ติดตามรับชมคือเก่านะพี่น้องเนาะกบเมืองศรียายหนิงพาชิม พาพี่พาน้องมากินอยู่ข้างนอก อยู่ร้านยายหนิงนี่ล่ะ เพราะว่าถ้าค่ำจักหน่อย เสียงเพลงเสียงลำมาเริ่มตึมตั้มเด้บัดเนี่ยเว้ากันก็บ่ค่อยได้ยินดอก ตลาดก็จะวายเริ่ม เริ่มบ่ายสามประมาณทุ่มกว่าๆเริ่มเก็บของเก็บหยังแล้วร้านยายหนิงก็ลูกค้าหมดก็สิประมาณสองทุ่มกว่าก็ปิดสามทุ่มแน่สองทุ่มกว่าแน่เป็นบางมื้อพี่น้องจ๋า
อ๋อมีฮอดเบอร์โทรแล้วนี่
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าลาพี่ละน้องค่ะสวัสดีค่ะ